สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรดี ลูกค้าสั่งมาเลยครับ อยากได้แบบไหน
ข้างหลัง ซอยสั้นหลังทุยค่ะ
โอเคเดี๋ยวจัดให้เอาฟันหูไปเลยนะ เปิดหูเลยนะครับลูกค้า
ค่ะ
โอเค นี่ก่อนตัดนะกระเซาะกระเซิงผมดินหมดแล้วเนี่ยเป็นเป็ดหมดแล้ว เดี๋ยวจะตัดซอยสั้นให้เลย ข้างหน้าก็สัก
เอาสั้นสั้นนี่ก็ก็เนี่ยประมาณเกือบสามเดือนอ่ะ อ่า
เดี๋ยวมันจะตัดประมาณสักนี้นะ
ถ้ามันสามเดือนดูแล้วไม่น่ากลัวอย่างนี้
โอเคตัวนี้กลัวตัวเองเหรอ <laughs>
ทรงหายอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะตัดเป็นทรงเสยให้แล้วกันเสยนกฟันหูไปเลยนะ ง่ายๆนะครับโซนมันทรงมันไม่มีแล้วมันหายหมดแล้ว เอา center ขึ้นมาก่อน แถวหนึ่งแถวสอง แถวสองตัด ยกขึ้น แล้วก็เราก็ มาย้ายตำแหน่งการยืนอยู่ ด้านซ้ายลูกค้า ตัดแนวนอนนะง่ายๆ ทรงเสยเป็นทรงที่ง่ายที่สุดแล้ว บรรดาการซอยผมเย็นตัดผมเนี่ย ง่ายไม่รู้จะง่ายยังไงนะ ยกขึ้นแล้วก็ตัด ยกขึ้นแล้วตัด แล้วก็เช็คแนวอะไร เช็คแนวตั้ง ตัดแนวนอนเช็คแนวตั้ง เช็คเลย ก็ได้อยู่นี่ตัดเลย ตัดไปเรื่อยๆ ตัดไป ตัดไป ด้านข้าง ตัดกลับมาอีก โค้งนิ้วตามศีรษะ ตัดไป ตัดไป เห็นไหม ทีนี้เราก็จะไล่ข้างหลังขึ้นเลยนะ ยกชั้นที่สามขึ้นตัดซีแพ็ค ชั้นที่สามชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่หนึ่ง เอาตรงกลางยกขึ้น ชั้นที่สามชั้นที่สอง ชั้นที่หนึ่ง แล้วก็หนึ่งสองสามไล่ขึ้นไปเลย ตัดไปเลยสั้นๆเลย มาดู ชั้นที่สาม ข้างซ้ายหลังใบหู ชั้นที่สองยกเก้าสิบองศาแล้วรัวขึ้นไปเลย รัวขึ้นไป พอยพอยพอย ดิบพอยด้วย นั่นบาง บาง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 นะ เนี่ยยกขึ้นเลย ชั้นที่สองชั้นที่หนึ่ง ยกขึ้นแล้วตัดเลย ชั้นที่สาม ชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่หนึ่ง ออกก่อน ตัดให้มันอะไร ให้มันสั้นหน่อยให้มันยาวไป ข้างหน้าก็ตัดไปเลย ดิฟนี่ก็ดิฟดิฟดิฟ ตัดเลย แล้วก็ตัด พับหูมาข้างหน้าแล้วก็ค่อยเร็ว บีลงมาเลย สไลด์ บีลงมา ตัดขึ้นไปเลย แล้วก็ ค่อยๆไล่ไล่ขึ้นไป นะโอเวอร์ซิคมพัดขึ้นไปนะค่อยๆไล่ ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ไว้ ประมาณนี้นะ เอาเอาหน้ากากออกก่อน
ค่ะ
วางไว้ข้างหน้ากระจก มาดู ตัวนี้มันหนาใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไป โอเวอร์ซิลิโคนขึ้นไปเรื่อยๆ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆยกขึ้นมาชั้นที่สาม ชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่หนึ่ง หวีลงมา แล้วก็ตัด หวีลงมาแล้วก็ตัด ชั้นที่สาม ตัดออกชั้นที่สองก็ตัดออก ชั้นที่หนึ่งก็ตัดออก ตัด แล้วก็เล็มเล็มออก ตัดออกที่เส้น หวีผมไม่ตกศูนย์องศาเก็บ ก็ตัดค่อยๆตัด ชุนให้มันบางๆหน่อย แล้วก็ตัดขึ้นไปเลย ยกขึ้น ตัดซิกแซก ลูกค้าไม่สะดวกให้เห็นหน้านะเพราะฉะนั้นก็ดูแบบ เอาเท่าที่ดูได้นะ หวีมาข้างหน้า ก็ตัดเร็มๆ เดี๋ยวนี้มีแต่เจอแต่ผู้ลูกค้าตัดผมสั้นกันเพราะอะไรร้อนเหรอ
มันสบายดี
เหรอ
ประหยัดตังค์มั้ง
สั้นๆประหยัดตังค์ไม่อยากจะซอยตัดผมซอยผมบ่อยใช่ไหม
เออไม่ต้องใช้ไฟฟ้าอะไรมันประหยัดไปหมดอ่ะ
<laughs> เออ
ไม่เสียเวลา
คือเข้าใจทำนะ ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เช็คแนวขวาง เช็คแนวขวาง เช็คมันไม่หมดก็ตัดซะ ตัดซะ โน้มผมไปข้างหน้าก็ตัด เช็คนะ เช็คแล้วเช็คอีก เช็คแล้วเช็คอีก ทีนี้เราก็มาไล่เก็บไอ้ทอยเนี่ย เราใช้ปัตตาเลี่ยนนะ clipper เล็กๆ ใช้ออก แต่งไม่รู้ตัวอยู่ แต่งรูปตัวอยู่ ตัดขนอ่อนทิ้ง จำด้วยว่าจอนประมาณเนี้ย เกือบถึงติ่งหู ท้ายทอยเราก็ เอาฟันปลามา dip cutting สับให้บางหน่อยก็ได้เนี่ย ตัวนี้มันบาง ตัวนี้บางไม่ต้องนะ สับแต่ว่าตัวนี้มันหนาเนี่ยตัวนี้หนาสับ ตรงๆนะ สับ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ มันให้มันใกล้เคียงกับบริเวณตรง ที่มันบางแล้วตัวนี้หนาใช่ไหมก็สับ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ทั้งหมดสิบสองครั้งสิบสามครั้งสิบสี่ครั้ง เนี่ยพอมันก็หยุดตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องนะหนาก็สับ ให้มันสีใกล้เคียงกัน นะ ชุนๆตรงไหนที่มันหนาก็ กรรไกรเข้าไปดิบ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 จอน จอนหนาก็ดิบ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 อย่างเงี้ย ดิบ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  นะ ยกขึ้น วิธีสับปลายให้มันบางผิวนะเอาแค่ปลายปลายนะ ยกขึ้น ถ้าตัดอย่างเงี้ย มันจะสั้นไป เราต้องยกขึ้นมาไปปลายเนี่ยแล้วก็ค่อยสับ นะ ยกขึ้นมาสับ หนึ่งสองสามสี่ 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 นะเนี่ย ยกไปปลายอย่างเดียว ต้องการให้ปลายมันบางนิดเดียว ไม่ต้องเยอะนะ ปลายมันบางนิดเดียว นะ เอาแค่เบาแค่ซอฟ เสยสั้นผู้ใหญ่ หรือทรง Laycut ค่อยๆทำ เทคนิคก็คือเป็นการเลี้ยวออกนะ พยายามสับดูเลี้ยวออกนะถ้าสับสับตรงๆไปจะทุยจะหายนะ ให้ระวังนะความทุยของลูกค้ามันจะหาย ดิบดิบดิบ มาไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไป นะ แล้วก็สับจนแบบ ดิบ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  เราไม่ต้องใช้ฟันปลาเราใช้กรรไกรด้ามเดียวนะ ลักษณะ stroke cut เบาๆ stroke cut เบาๆเราเลือกทำได้ไงข้อไหนมันหนาเราก็ stroke ค่อยๆ stroke ตรงนี้ไม่ต้องทำนะปล่อยให้มันหนาไว้ เรามาทำอ่ะบริเวณกลางใบหู stroke cut cut stroke ไป เห็นไหมเนี่ย ไล่ไล่ซิ่ง ไล่ซิ่ง ไล่ซิ่ง stroke cut ดูข้างหลังนี้ ใส่แว่นตาดูมองเห็นไหม เอาแว่นตาส่อง ข้างหลังพอดีนะ
มองมองไม่เห็น
มองเห็นไหม พอดีไหมไทยทอย
สั้นสั้นอีกไม่ได้เหรอ
พอแล้ว
โอเค
มันจะเป็นผู้ชายแล้ว
อืม
อ่าแล้วสั้นเป็นผู้ชายไหม เป็นรองทรงเป็นรองทรงกลางเลยถูกไหม
ไม่เอาอะ
ไม่เอา ทีนี้มีแต่จะไถอยู่แล้ว ผมได้เฉยๆไปเลยนะ ผมใส่แว็กจัดทรงให้ไหม
ไม่ไม่ใส่อะไร
ชอบให้แห้งอ่ะ
แบบนี้แหละ ก็อยู่ในร้านแบบนี้ออกไปก็ยังสวยนะ
อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้ว
แต่เวลาไปอยู่ไปบ้านกลับไปอยู่บ้านสระผมมันอีกคนละคนนะ
เอาว่าก็จะสวยเหมือนนี่นะเมื่อกี้ก็เป่าแห้งให้แบบดู เห็นไหมไถคนอ่อนออกให้หมดนะ เก็บออกตรงไหนมัน ไม่สวยก็แต่งให้มันสวย ชื่อทรงเสยเสยทุยกลางนะ วิธีการตัดก็บอกหมดเปลือกแล้ว เดี๋ยวจะตัดผมมาช่างใหญ่จองคิวมานะ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับคิวละหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า ขอรบกวนถ่ายผมไว้ให้หน่อยสิเดี๋ยวเอาโทรศัพท์
ได้ท่านเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอปิดรายการก่อน
อ่ะ
ขอปิดรายการแป๊บนึง ถึงไหนแล้วทีนี้ ก็จองคิวล่วงหน้าเข้ามานะครับสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นคิวละหนึ่งชั่วโมงนะครับช่างใหญ่ตัดซอยผมราคา หนึ่งพัน บาทนะมีสระผม ซอยผม cutting แล้วก็ไดร์ผมเซ็ตผมนะนะครับแล้วก็มีช่างที่ร้านมีสามท่านนะมีช่างกู้นะครับตัดแปดร้อยนะช่าง ตู่พักพรรันก็ตัดผมผู้ชายนะสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนะ นะครับช่างใหญ่สอนฟรีบน YouTube นะวันนี้ขอบคุณลูกค้า ที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอสอนผมนะ ทรงผู้หญิงก็ อย่าอย่าตามใจลูกค้านะ ถ้าตามใจลูกค้ามันจะเสียทรง ลูกค้าเมื่อกี้เขาเขาอยากจะเอาสั้นกว่านี้ ถ้าสั้นกว่านี้ซูมไม่ใกล้ดิ เนี่ยมันก็จะต้องเป็นรองทรงกลางแล้วทีนี้จะไถสั้นไปแล้วจะไล่สั้นไปแล้วมันไม่สวย นะครับถ้าเราตามใจเรียบร้อยเห็นไหม ตัดประมาณนี้ก็พอแล้วเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงเนี่ย ตรวจดูให้ละเอียดเส้นหนึ่งก็อย่าให้เหลือ เราต้องทำงานละเอียด จะชื่อเสียงจะตามมาเงินทองจะตามมานะ แอบดูจร ดึงหูลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าไม่เห็นหน้าก็เลยไม่กล้าหมุน ตรงจร ดู มันดูยาวหน่อยก็เล็ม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 นิดนึงนะ อันนี้ก็พอนะครับร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดนะครับยิ่งเจริญนะครับเขตสายไหมกทม หาไม่ยากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวันนะวันนี้ขอบคุณครับลาไปก่อนครับผมครับบุญครับบ๊ายบาย